อืมวันนี้อารมณ์ดีจริงๆเลยสอบได้คะแนนหนึ่งร้อยคะแนนเต็มหนึ่งล้านเนี่ย เฮ้ย นี่มันโดเรมอนนี่วะสงสัยออกมาซื้อโดรายากิกินน่ะไม่กลัวอ้วนเหรอวะเพื่อน คนอย่างกูอ่ะกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนหรอกเว้ย อ้าวแล้วทำไมมันถึงอ้วนวะเพื่อน เพราะกู หยุดก่อน
รอ
กูล็อกกับมันเก่าแล้วเพื่อนตกลงมึงอ้วนเพราะอะไรวะโดเรมอน เหมือนคนข้างบ้านวะ เอ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรคนข้างบ้านวะ แล้วกูอ้วนแล้วมันเกี่ยวอะไรกับมึงวะ เออแล้ววันนี้ทำไมจมูกนายไม่เหมือนปกติเลยวะ เพราะกู
รอ
หยุดก่อน ก็บอกแล้วไงว่ากูล็อกมันเก่าแล้ว เออไอสัตว์ เฮ้ยนี่มึงด่าใครวะ ด่ามึงอะ แล้วไปนึกว่าด่ากู เออแล้วทำไมมึงอะ
เพราะกู
เฮ้ยจะยิงกูเหรอเอ้ยกูฝึกหลบมาดีเว้ยเออหลบแบบดิจิตอลหลบดิจิตอลโอ้โห ไม่กลัวหรอกเว้ย
Headshot.
ปชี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 โอ้ยได้ระบายสักทีสบายจริงๆเลยเฮ้ยทำไมไข่ฉันถึงกลายเป็นสีฟ้าวะเนี่ยไปหาหมอดีกว่า มาทำอะไรไอ้เหี้ยแว่น เอ่อหมอก็ใส่แว่นเหมือนกันไม่ใช่เหรอครับ เออกูลืม คือไข่ผมมันเป็นอะไรไม่รู้อะครับมันกลายเป็นสีฟ้าครับหมอขอหมอดูหน่อยสิ อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยเบาๆหมอเบาๆไอ้เหี้ยหมออ๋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 อ อ๋ออ๋อ อ๋อ แย่แล้วมึงเป็นโรคอันตรายถึงตายร้ายแรงที่หนึ่งในล้านเท่านั้นถึงจะเป็น เออมึงทางเดียวเท่านั้นที่มึงจะรอดก็คือการตัดไข่ทิ้งอะนะไอ้น้องลาก่อนไข่น้อยวันต่อมา เฮ้ยคราวนี้มันฟ้าทั้งจูเลยไม่ใช่แค่ไข่แล้วเนี่ยโอ้ยทำไงดีวะช่วยด้วยคุณหมอ คราวนี้ต้องตัดหำแล้วล่ะอ่ะแล้วผมจะฉี่ยังไงเนี่ยครับหมอเดี๋ยวหมอใส่ท่อให้ไม่ต้องห่วง ไปทั้งหำเลยทีนี้ วันต่อมาโอ้ยสบายไม่มีหำก็ฉี่ได้เฮ้ยท่อฉี่มันกลายเป็นสีฟ้าได้ไงวะหมอหมอท่อฉี่มันกลายเป็นสีฟ้าเนี่ยหมอมันลามไปเรื่อยๆแล้วถ้าหมอไม่ช่วยผมต้องตายแน่ๆเลยเนี่ยช่วยด้วยงั้นคราวนี้ต้องเข้าห้อง ไอ ซี ยู ผ่าตัดแล้วล่ะเวลาต่อมาเอาหมอไม่เห็นรักษาให้ผมเลยเนี่ยดีใจด้วยแกหายแล้วล่ะไอ้หนูเย่เย่เย่ผมหายแล้วโว้ยฮู้ขอบใจมากหมอขอบใจมากๆจริงๆขอบใจเลยหรอกแค่กางเกงในนายสีตกน่ะ
จงขอบจง
กูทำเองแหละ <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมพวกเราในคลิปนี้นะครับถ้าทุกท่านชอบนะครับกดกดไลค์นะครับและกดแชร์นะครับแชร์มันเก้าอี้เออแล้วก็กด subscribe นะครับอย่าลืมนะครับขอบคุณครับ